นางเอกไทยจะต้องเป็นแบบว่าฉันเป็นคนผิดนู่นนี่นั่น
อืม
เราก็กลับมาฉันเป็นคนผิดมากๆเข้าอ่ะด้วยความซึมเศร้า
เออมัน
มันเหมือนเพื่อนขับรถพาไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งอยู่ตรงเบาะหลังแล้วก็มองหน้าต่าง
อืม
แล้วเหมือนเห็นล้อรถสิบล้อเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็มองไปแล้วคิดในใจว่า เอ้ยถ้าเกิดลงไปรอแล้วรถสิบล้อเหยียบทับนี่กูคงไม่รอด ก็วงการบันเทิงเลยเนาะ
<laughs>
ตรงนี้เลยแสดงถึงปมของคนนั้นด้วย
อืม
ว่าถ้าไปเห็นใครเป็นข่าวนู่นนี่นั่นอะไรหรือข้างบ้านเลิกกับแฟนแล้วไปนั่งเมาเขาว่า
อืม
นี่มีปมนะไอ้คนเมาเนี่ยอีนี่แปลว่าบ้านมันก็มีปัญหา
อืม
เวลาใครพูดอะไรไม่ดีมาเราคิดในใจว่าทำลายมันฟรีเพราะถ้าเกิดเสียตังค์มันคงไม่พูดไปเรื่อยอย่างนี้หรอก
อืม
ตราบใดที่คนมันมีปากมันก็พูดถ้ามันพูดไม่ได้มันก็เป็นใบ้ แค่นั้นแหละ
'Cause I wanted to know อะไรนะยังไงนะว่ายังไงนะโหทำไมนะยังไงล่ะไหนลองมาหน่อยสิ
ฮัลโหลวันนี้นะคะเก๋อยากรู้ว่านะคะมาเจอกับดาราเรียกได้ว่าสุดสวยมากความสามารถและตอนนี้ดังมากด้วยนะคะ น้องเล่นบทบาทแบบไหนมาบ้างอยู่วงการมานานแค่ไหน
เริ่มจากนางเอกก่อนแล้วเหมือนแบบพอวันหนึ่งเราเล่นนางเอกจนเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรท้าทายก็เลยเปลี่ยนไปเล่นร้าย
อืม อืม อืม
ก็เราไม่ได้ติดว่าต้องเป็นนางเอกเราแค่บทมันสนุกบทตัวนี้มันดูมีอรรถรสในเนื้อเรื่อง
อืม
เราก็เล่น
มันคือนักแสดงไงมันคือดารากับนักแสดงความหมายสำหรับพี่คือต่างกัน
ใช่
เรารู้สึกว่านักแสดงมันคือคนที่สามารถสวมบทบาทได้ทุกบทบาทและเป็นตัวตนของบทบาทนั้นได้ถูกไหม
ใช่ใช่
character ที่หนูเล่นมาทั้งหมดก็ ตัวไหนที่สุด
จริงๆล่าสุดที่เชิญเล่นก็คือเรื่องหมอตลอดกาลเล่นเป็นหมอนิติเวชผ่าศพ
อืม อืม
อันนั้นคือแบบสนุกมาก
แล้วอย่างนี้ต้องแบบไปทำการศึกษา
เวิร์กช็อป เวิร์กช็อป6 เดือนใช่
เวิร์กช็อปนี้คือกับอาจารย์หมอจริงๆไหม
ใช่ ใช่เข้าไปเราไม่เรียกว่าอาจารย์หมอแต่จริงๆเป็นอาจารย์สำหรับเราอาจารย์ใหญ่
นะฮะ อาจารย์ใหญ่ใช่ไหมคะอาจารย์ใหญ่
แต่วันนั้นที่เราไปอ่ะ มันไม่ใช่อาจารย์ใหญ่มันคือเคสจริงๆ ที่นิติเวชจริงๆที่เขาดูเคสของจริงอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่ากับเขาช่วย เลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องเรียนเกี่ยวกับแบบการปั๊มหัวใจอะไรเงี้ยต้องเรียนหมดเลย6 เดือนเย็บแผลแบบนู่นแบบนี้อะไรเงี้ยต้องเรียนหมดเลยแล้วก็ถ่ายจริง3
อ่าฮะ
เดือน3 เดือนจบก็แปลว่าเราเวิร์กช็อป6 เดือนนานกว่าถ่ายอีก แต่มันทำให้เราแบบมันเข้าไปถึงจิตวิญญาณตัวละครเรารู้เลยว่าแบบหมอนี่แบบ
อ่าฮะ
สุดจริงบอกว่าสุดแล้วเราพยาบาลเก่งกว่าพยาบาลนี่แทบจะแบบเป็นทุกอย่างให้หมอเป็นมือเป็นเท้าเป็นอะไรทุกอย่างให้หมอเพราะว่าหมอเนี่ยหัวเขาต้องคิด
หมอไทย อืม
วิธีรักษาวิธีนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเขาถึงได้แบบสั่งสั่งสั่งพยาบาลพยาบาลทำเพราะฉะนั้นคนที่เหนื่อยเหนื่อยมากๆคือพยาบาลเพราะว่าเขาจะต้องแบบ
อืม อืมอืม อืม อืม
ตามหมอทุกอย่างอะไรเงี้ย
หนูอะเล่นค่อนข้างหลากหลาย character แล้วก็คืออยู่มานานมากการสวิตช์ความคิดจากการที่เป็นนางร้ายและเป็นคนดี มันเหนื่อยไหม
การมีสติรู้ว่าตอนนี้เรากำลังเล่น character นี้นะ
อืม
เราก็ตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็เหมือนทวนสติตัวเองว่าแบบตอนนี้เล่นเป็นอะไรสวิตช์อาจจะไม่ได้ยาก แต่ที่ยากคือเรารู้สึกว่าบทนางเอกอะก่อนหน้านี้มันยากเพราะว่ามันไม่ make sense คือเหมือนแบบเราโดนตบขนาดนั้นถามจริงเราไม่โกรธหรอ
เออ
เป็นใครใครก็โกรธเป็นใครใครก็ทำหน้างงแต่เป็นนางเอกนี่คือโดนตบเสร็จแล้วแบบเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ
แล้วถ้าเป็นชีวิตจริงเข้ามา
ชีวิตจริงถ้าเกิดเข้ามาเงินตบและเท้าน่าจะ ยันเข้าไปก่อนอะคือแบบยันออกก่อนแบบอะไรคือไม่เป็นไรคุยกันก่อน
เออ
เขาเดินมาตบเลยงง
เออ
ใช่แต่ถ้าเกิดชีวิตจริงอยู่เดินมาตบเลยก็น่าจะแบบมี ฟัดกันอยู่อะมีฟัดกันเลยล่ะ
เจอกลับบ้านอ่ะ เป็นคนเบาๆนะเนี่ยเราอะ
ไม่มีฟัดเพราะว่าเราก็งงเหมือนกันก็
กดดันสุดไหม
กดดันสุดเพราะว่าโกรธยังไงคือเคยโดนเขาว่า โกรธแล้วอยากทำหน้าเป็นนางร้าย
หุย
เฮ้ย
บ้า
โกรธยังไงว่านางเอกโกรธยังไงคนเรา
ไหนสอนดิไหนลองสอนคนอีกไงไม่ให้เป็นนางร้าย
ยากมาก
ทำตามด้วยนะเพียวนะคะ
วันนั้นพุ่งกลับก็สั่งเทคอยู่นั่นแหละ
อืม อย่าโกรธไม่ให้เป็นนางร้าย
อย่าทำหน้าเป็นนางร้ายโกรธยังไงอ่ะเราก็เล่นตาม
ยากมาก
แค่เนี้ยได้แค่เนี้ยเพื่อแบบ
เอาโกรธเป็นนางร้าย
ตาชักก่อนเลย
เฮ้ยได้ว่ะ
ก็คงปกตินี่แหละ
อืมแล้วอย่างเงี้ยพอเวลาเราเล่น character แบบเนี้ยเขากลับมาที่บ้านด้วยเป็นไหม
เป็นช่วงไหนเล่นนางร้ายนี่คือสงสารครอบครัวมากสงสารคนรอบตัวเพราะเหวี่ยงเก่งมากเหวี่ยงมีแบบนิดเดียวหงุดหงิดเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่
มันติดกับ character นะ
เล่นอย่างเงี้ยตลอดตลอดอยู่กับมัน10 ชั่วโมงกว่า
อืม
20 ชั่วโมงตื่นเช้าอีกวันเป็นไอ้ตัวนี้อีกแล้วอ่ะ
อืมอืม
มันเหมือนสร้างนิสัยใหม่ถ่ายละครทีนึงก็6 เดือนขั้นต่ำ ซึ่งทางจิตวิทยาก็บอกนะว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนนิสัยเราให้ทำอะไรซ้ำๆเป็นเวลา30 วันขั้นต่ำ
อืม
แล้วเราจะได้นิสัยใหม่ แล้วมันจะไม่ให้ติดได้ไงในเมื่อเราอยู่กับสิ่งนี้มา6 เดือนเป็นต้นไปตอนแรกเรายังไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้จนเราก็รู้สึกแย่บางทีคือบทร้ายเบียดมีมันยังพอโอเค
อืม อืม อืม
กับเรานะทางใจเรายังพอโอเคคือมันได้แบบปลดปล่อยความรู้สึกอะไรก็ตามออกไป
อืม อืมมันไม่ต้องอัดอั้น
มันไม่เก็บกด
อ่า
แต่เวลาเล่นเป็นนางเอกเนี่ยอันเนี้ยเป็นอะไรที่ เอากลับมาแล้วมันแย่คือกลายเป็นกลับมาแล้วมันรู้สึกแย่ต่อชีวิตไปหมดแล้วด้วยความที่นางเอกไทยจะต้องเป็นแบบว่าฉันเป็นคนผิดนู่นนี่นั่น
อืม
เราก็กลับมาฉันเป็นคนผิดมากๆเข้าอ่ะด้วยความซึมเศร้า
เออมัน
เกิดมัน
ปกติอ่ะมันจะมีไอ้เขาเรียกอาการ basic ป่ะคะที่เวลาคนเป็นซึมเศร้าอ่ะจะชอบรู้สึกว่าฉันเป็นต้นเหตุของความผิดทุกอย่าง
ใช่
ใช่ไหม
แล้วมันก็มีไอ้สิ่งเนี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกแบบมันก็บั่นทอนตัวเองไปเรื่อยๆยิ่งอยู่กับไอ้สิ่งเนี้ยนานๆก็เป็น
อืม
แล้วมันก็จะมี trigger ในชีวิตประจำวันเราอีกที่เวลาเราเจอแล้วด้วยความที่
อืม
มันโดนกลืนความคิดตรงนั้นไปแล้วเป็นตัวละครแล้วก็ความคิดแบบนั้นไปแล้วอะ
อืม
มันกระทบไปถึงชีวิตประจำวันเราเจอเรื่องนี้เราก็แบบ
อืม
ไม่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรก็แย่ไปหมดซึมเศร้ามันก็กำเริบพอเราโตขึ้นแล้วเรายังไม่เข้าใจว่า เข้าและออกเป็นยังไง
อืม
เริ่มศึกษาเกี่ยวกับธรรมะจิตวิทยาแล้วเราก็เหมือนจับทิศทางได้ว่าสองอย่างนี้มันมีความใกล้เคียงกันเป็นเหมือนโลกคู่ขนานแต่แค่อันนึงมันเป็นวิทยาศาสตร์
อืม อืม
อันนึงเป็นธรรมะ
อืม
แต่พอเราจับทิศตรงนี้ได้เราก็เลยแบบเริ่มใช้กับตัวเอง รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นแต่ก็มีจังหวะที่ไม่ไหวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ช่วงโควิดคุณพ่อเสีย
อืม อืม
มันก็เจอช่วงโควิด ไม่มีงาน
อืม
ค่าใช้จ่ายคุณพ่อป่วยติดเตียงอะไรเงี้ย
อืม
โอ้มันก็ทริกเกอร์เยอะเกินนะจนเราเริ่มมาสังเกตตัวเองตอนที่เหมือนเพื่อนขับรถพาไปทำธุระอะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งอยู่ตรงเบาะหลังแล้วก็มองหน้าต่าง
อืม อืม
แล้วเหมือนเห็นล้อรถสิบล้อเลยอะ
อืม
แล้วก็มองไปแล้วคิดในใจว่า เอ้ยถ้าเกิดลงไปรอแล้วรถสิบล้อเหยียบทับนี่รู้สึกไม่รอด
อืม
คือมันมาละเรารู้ละเขาคือไปหาหมอจิตวิทยาไปหาหมอจิตเลยไปหาหมอจิตแพทย์เลย แล้วบอกหมอว่าหนูว่าต้องกินยา
ใช่
หนูก็แจ้งเขาเลยว่าหนูว่ามันต้องกินยาละถ้าบำบัดตัวเองอะไรแล้วก็รู้ทุกอย่างแล้ว
อืม อืม
มันยังคุมไม่ได้แปลว่ามันหนักละ
อืมมันต้องมีตัวช่วย
ใช่
คือจริงๆแล้ววิธีสังเกตของเรากันง่ายๆเนาะสำหรับคนที่แบบเป็น depression แล้วแบบเรายังไม่แน่ใจว่าเรา depression ถึงขั้นไหนอันดับแรกเราต้องรู้สึกว่าสมมติถ้าเราเริ่มสังเกตอารมณ์ตัวเองว่าทำไมช่วงนี้เรารู้สึกดาวน์ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะดาวกับทุกสิ่งทุกอย่างอันดับที่สองเริ่มรู้สึกว่าฉันเป็นคนผิดกับทุกๆเรื่องฉันเป็นต้นเหตุผิดกับทุกเรื่อง อีกอันหนึ่งก็คืออย่างเงี้ยก็คือเป็นอารมณ์ว่าอยู่เฉยๆรู้สึกอยากตายไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือว่า
เริ่มคิดแผน
เริ่มคิดแผนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ตามรีบไปหาคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะ
หาเลยนะคะ
มีอันหนึ่งอะที่เรารู้สึกแย่ในวงการบันเทิงไทยคือการสร้างความเชื่อของคนว่าการไปหาจิตแพทย์แล้วเป็นบ้า
ไม่ใช่เล
อันนี้คือเราแบบเป็นอะไรที่เราแบบ
ย ไม่เกี่ยวเลย
เมื่อไหร่ละครไทยอะจะทำให้มันแบบให้เป็นแบบเหมือนทำละครเป็นการให้ความรู้ผู้คน
เป็นเรื่องปกติ
ว่า
ว่า
จิตเราไม่ดีเราไปหาหมอเราไปให้คำปรึก่ษาแต่ว่าตอนนี้
ใช
mindset ของคนที่ประเทศไทยคือไปหาจิตแพทย์เพราะว่ามันเป็นบ้าซึ่งมันไม่ใช่
ไม่ใช่ อันเนี้ยขอบอกเลยค่ะว่าผู้บริหารดังๆ คนสำเร็จดังๆ คนที่เราอาจจะเคยเห็นตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าโอ้โหนี่คือตัว top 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 อะเชื่อไหมว่าทุกคนจะมีจิตแพทย์หรือว่าคุณหมอเนี่ยที่ปรึกษาในเรื่องของปัญหาชีวิตอะทุกคน ไม่มีใครไม่มีนะคะ ฉะนั้นคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติ
มันเป็นเรื่องปกติ
หากเรารู้สึกว่าเราจิตใจเราอ่อนแอก็หาหมอเหมือนร่างกายอ่อนแอหาหมอ
จริงๆแค่ เราสงสัยอะ
อืม
ไปปรึกษาไว้ก่อนบางทีทีนี้บางทีปัญหาที่หาทางออกไม่ได้นี่คือได้คำตอบจากจิตแพทย์ด้วย
อืม ใช่ เห็นพอพูดเรื่องนี้ได้ยินว่าทำมูลนิธิด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะก็คือเป็นมูลนิธิด้านเรื่องนี้เลย
ได้เลยก็คือสบายใจสายใยก็คือดูได้ใน
อืม
Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นมูลนิธิที่โรคซึมเศร้าแล้วก็เขาก็จะมีบ้านสวน ไว้สำหรับคนที่มีปัญหาแล้วก็ต้องการจะไปบำบัด
อือฮึ
ก็จะไปอยู่ที่นั่นก็จะมีทีมดูแลแล้วก็มีโทรหรือว่าไลน์ปรึกษาคุยได้ตลอด24 ชั่วโมง
ว้าย ดีอ่ะอันว่าจริงๆอ่ะเรื่องพวกเนี้ยมันเริ่มเป็นเรื่องใกล้ตัวไปเรื่อยๆแล้วบางทีอ่ะสังเกตนะคะถ้าเกิดใครมีลูกนะคะบางทีเด็กๆก็มี
ใช่
แล้วบางทีอ่ะหากเราไม่สังเกตตัวเองเนี่ยเราสามารถที่จะส่งผ่านเรื่องพวกเนี้ยไปส่งมันเหมือนจะเกือบถ่ายทอดไปถึงเด็กๆหรือแบบซีดรุ่นใหม่เมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่อะไรเงี้ยต้องคอยสังเกตเพื่อไม่ให้เขาเป็นนะคะแล้วก็
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนคือด้วยยุคสมัยเนี้ยเราไม่ค่อยได้หยุดดูแล้วพูดคุยกับตัวเอง
อืม อืม
เราไม่ค่อยได้ดู
ตัวเอง
ความรู้สึกตัวเองเพราะทุกวันตื่นมาต้องรีบไปทำงานเดี๋ยวรถติดเดี๋ยวมันคิดเรื่องข้างนอกไปหมดรอบตัวจนไม่ได้นึกถึง
ใช่ เยอะ
ตัวเองความรู้สึกสุขภาพจิตหรืออะไรเงี้ยคนเราไม่ค่อยได้คุยเงี้ยเหมือนบางคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าเพราะมันไม่ได้มีเวลาให้เขาหยุดทบทวนว่าตอนนี้ฉันรู้สึกแบบนี้เพราะอะไร
อืม
ถ้ามีเวลาเนี้ยว่างชั่วโมง2ชั่วโมงอะลองนั่งคุยกับตัวเอง
จริง
self talk ถามเลยช่วงนี้ฉันเศร้าเรื่องอะไรอะไรคือชนวนอะไรคือต้นเรื่อง
อืม
นั่งถามอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งถามตัวเองอะเราว่ามันต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้าง
ถ้ารู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่เฉยๆแล้วคุยกับตัวเองไม่ได้ลองหากระจกแล้วคิดว่าคนในกระจกคือเพื่อนแล้วก็คุยอันนี้ก็ช่วยได้มันจะทำให้เรา relief
เหมือนบางคนก็บอกว่าให้ปรึกษากับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เรามองว่าเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับเราอะคือตัวเราเองคุยกับตัวเองความรักอยู่ที่ตัวเองทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองแล้วมันก็คือ
ใช่ หรือว่าไปหาหมอ
แล้วก็ไปหาหมอเพราะว่าหมอเอาไปพูดไม่ได้หมอโดนปรับนะคะ
ใช่ ใช่เขาคือจรรยาบรรณของคุณหมอเลยใช่ไหม
การบำบัดแรกเริ่มเลยนะเราแนะนำให้ออกกำลังกายกับเด็ก
อืม
สองอย่างนี้ นี่คือช่วยได้เยอะเลยสำหรับคนเริ่มเป็นซึมเศร้าแต่บางคนพอเริ่มเป็นแล้วไม่ออก
อืม อืม อืม
อยากจะนอนตามใจ
อยาก เออเออ
คือเวลาเราบอกเขาว่าโรคซึมเศร้าคือเป็นโรคที่เราตามใจตัวเราเองและสมองเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องฝึกคือฝึกฝืน ความคิดและความรู้สึกนะตอนนี้เราต้องรู้จักฝืนมันว่าวันนี้ฉันว่างฉันจะไม่นอนอุดอู้อยู่ห้องลุกออกไป
อืม
ฝึกฝืนนี่เป็นอะไรที่ยากแต่ทำได้ฉันเชื่อว่าทำได้ทุกคนแค่เราแบบกัดฟัน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็จะบอกทุกคนว่าอย่านับ1 2 3 4นับ ถอย3 2 1ลุกได้ง่ายกว่า
เออ เฮ้ยเฮ้ยใช่
เราได้ยิน3 2 1ก็จะแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
เออจริง
เหมือนเรา นับกลับเหมือนแบบเวลาเราเห็นว่าอะไรมันเหลือน้อยอ่ะเรารู้แล้วว่า
มันสำคัญ
รอไม่ได้
ใช่
แต่เวลานับ1 2 3ไป5 6 7ต่อได้แต่เนี่ย1คือ0แล้วน่ะ
ใช่ เออใช่
ไม่เหลือละให้นับย้อนเพื่อแบบดึงตัวเองขึ้น
นอกเหนือจากงานแสดง นอกเหนือจากการทำมูลนิธิ อยากทำอะไรบ้างในชีวิต
อยากเรียนต่อโทจิตวิทยานี่แหละที่ปรึกษาแต่ว่าด้วยงานเรายังไม่ได้ด้วยก็ยังไม่สามารถไปตรงนั้นเต็มร้อยเพราะเราคิดไว้ว่าถ้าเราอยากเรียนด้านเนี้ยเราก็อยากให้เวลามันเต็มที่แป๊บนึงก็มีความรู้สึกอยากลองเขียนบท
เขียนอ๋อ
เขียนบทเขียนอะไรใหม่ๆเพราะอยากให้มันมีสิ่งใหม่
จริง
ในวงการบันเทิงวิธีความคิดอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องนี้แหละที่แบบไปหาหมอจิตแพทย์แล้วเป็นบ้าเราก็อยากจะเปลี่ยนตรงเนี้ยคนไปไม่ใช่มันต้องสอดแทรกกับความรู้แต่ความรู้ก็ต้องเป็นความรู้ที่มันถูก
ใช่
ไม่ใช่ความรู้ที่แบบเอาแค่บันเทิง
ใช่ถูกต้องเลย
ความรักดี ดี
ความรักในตอนเด็กกับมุมมองความรักในตอนนี้เป็นยังไงต่างกันไหม
โหต่างกันมากเพราะว่าเหมือนวัยเด็กเนี่ย ความโหยหาความรักความอยากรู้ว่าความรักคืออะไรเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้เราดึงอะไรที่มันไม่โอเคมาในชีวิตระหว่างทางที่อยู่กันมันก็เป็น toxic relationship
อืม
แต่ฉันแค่ happy ที่ได้ยินเขาว่าฉันรักเธอแต่มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงอ่ะ
อืม
ไอ้คำพูดว่าฉันรักเธอเนี่ยมันยังไม่ใช่ความรักนะแต่ในวัยเด็กอ่ะเราคิดว่าการบอกรักคือความรักที่แบบอู้ยิ่งใหญ่มาก
อืม อือฮึ
แต่พอเราโตขึ้นเรารู้ว่า อ๋อไอ้คำพูดอ่ะ มันคือเรื่องเล็กนิดเดียวเลยพอเราโตขึ้นมาเราเนี่ยเข้าใจว่าเอ้ยมันมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายที่นั่นคือความรักจริงๆมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็ได้คาดหวังกับความรักอยู่แล้วก่อนที่จะมาเป็นรักปัจจุบันเนี้ยคือเราเหมือนแบบ
อืมฮึ อืม
ปลงชีวิตอะ
อืม
ปลงถึงขั้นที่ว่าแบบไม่มี plan เรื่องจะแต่งงานหรืออะไรแล้วนะมี plan แค่คิดว่าทำงานไปถึงจุดหนึ่งเบื่อแล้วจะไปบวช
อืม
ไปถึงเบอร์นั้นแล้วอะ แล้วก็เขาก็แบบเข้ามาประจวบเหมาะเวลานั้นแล้วก็
อืม
ให้เราเห็นอีกมุมของความรักที่มันเป็นความรักที่โตขึ้นความรักที่เป็นความรักจริงโดยแบบไม่มีสักคำว่าแบบรักนะ แต่มันมีเป็นการกระทำทุกอย่างในนั้นนะ
มันจะเห็นเลย
ใช่
จากการกระทำ
จากการกระทำเขาทุกอย่างเนี่ยมันเห็นเลยซึ่งมันอบอุ่นกว่าคำพูดมากๆมันอุ่นใจกว่ามันสบายใจกว่า
ใช่ อุ๊ยดีจังอ่ะอยากมีความรักแบบนี้ อะไรคนหลังกล้องทำหน้าคืออะไรคนหลังกล้องก็อยากมีใช่ไหมล่ะเราอะถ้าให้เปรียบเทียบความรักของตัวเองณตอนนี้เป็นสี
น่าจะเป็นพวก สีฟ้าน้ำทะเลอควา ลึกเหมือนน้ำทะเล
เออ
ดีฟผิวน้ำก็อบอุ่น
สบายใจ ใช่
ตรงผิวน้ำมันจะอบอุ่นข้างในมันจะลึก
โอ้
มาก
ย
เย็น
นี่เราจะ on air วันวาเลนไทน์หรือเปล่าเนี่ยทำไมพวกสุขมันกำลังสัมภาษณ์ในช่วงวันวาเลนไทน์ยังไงก็ไม่รู้อ่ะคำถามสุดท้ายค่ะ ถ้าให้เปรียบพี่เป็น character พี่ควรเล่นเป็นตัวไหน
นึกถึงเรื่องนี้เลยดร.วิกันดา เมียหลวงอะ คนที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
แล้วแบบคุมเกมได้แล้วแบบเธอจะมาไม้ไหนอะไรเงี้ย
อืม
คือเรียกว่ามีความแบบ เอาอยู่
ไม่เอาได้ไหมไม่อยากได้มีเมียแบบคนสองคนสามไม่เอาขอคนเดียวพออยู่คนเดียวก็ได้ฉัน happy แล้วพี่มีมุมมองว่าอาจจะเป็น culture สมัยก่อนด้วยที่เราโดนสืบทอดหรือโดนถ่ายทอดความคิดกันมาว่าพอเราเป็นผู้หญิง เราต้องแต่งงานเราต้องมีลูกเธออยู่คนเดียวเธอหย่าแล้วมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นความผิดไปหมดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม มันไม่ใช่ คือเหมือนที่บอกว่าเหมือนที่เห็นเป็นดร.การดาเนี่ยคือเราไม่ได้มองเรื่องแบบเรื่องครอบครัวผัวเมียแต่คือเป็นตัวละครที่เรารู้ว่าต่อให้ชีวิตนี้เขาจะมีหรือไม่มีผู้ชายเขาแม่งอยู่ได้เขาแบบสบายมากแล้วเขาเอาอยู่ทุกอย่างในชีวิตเขาเขาเป็นผู้หญิงเก่งอ่ะ
อืม
นั่นคืออย่างหนึ่งแล้วก็เหมือนสังคมประเทศไทยจะแบบดราม่าเรื่องแต่งงานหย่าเนี่ยเราบอกเราพูดเสมอเลยว่าคุณรู้เปล่าว่าแต่งงานหย่าเป็นเรื่องที่แบบ
ไม่ใช่
โคตรเบสิกของโลกใบนี้เลยต่างประเทศที่แต่งงานรอบที่5ที่6แล้วมั้ง
ใช่ ใช่
แต่ประเทศไทยยังติดอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยถามกลับไปว่าติดอะไรอยากจะบางทีอยากจะด่ายังติดเรื่องแค่เนี้ยผู้หญิงผิดนู่นผิดนี่ไอ้ผู้ชายมีเป็นร้อยบ้านนู่นมันไม่ผิดเลย
อืม เออ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันต้อง fair game อะบางทีคุณไม่ได้เห็นว่าภายในบ้านเขามันเป็นยังไง
ใช่
คุณไม่เห็นว่าในบ้านเขามันอาจจะร้อนเป็นไฟมันอยู่กันไม่ได้คืออยู่ไม่ได้คือหรืออยากให้มันจบเป็นข่าวหน้าหนึ่งว่าฆ่ากันตายอะ
เออไม่ work มันไม่ใช่
มัน ไม่ใช่ มันก็แค่หย่ากันแล้วแต่ไอ้คนภายนอกที่มันเอาไปบูลลี่เนี่ยบางทีเราก็อยากจะสวนกันแล้วเอาชีวิตตัวเองให้ดีก่อน อย่าไปยุ่งเรื่องของเขามันชีวิตเขา
อืม
แล้วเอาชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนเอาครอบครัวตัวเองให้รอดก่อนเนี่ยถ้ายังกลับไปแล้วตีกับแฟนกลับไปทะเลาะกับเขาอะ
อืม อืม
อย่าไปยุ่งเรื่องเขาอย่าไปยุ่งเรื่องครอบครัวอื่น
อืม
เอาชีวิตครอบครัวตัวเองให้มีความสุขให้ได้ก่อน
ใช่
เพราะว่ามันแสดงถึงปมของคนนั้นด้วย
อืม
ว่าถ้าไปเห็นใครเป็นข่าวนู่นนี่นั่นอะไรหรือข้างบ้านเลิกกับแฟนแล้วไปนั่งเมาเขาว่า
อืม
นี่มีปมนะไอ้คนเมาเนี่ยอีนี่แปลว่าบ้านมันก็มีปัญหา ในตัวบ้านตัวเองก็มีปัญหาแต่ว่าเห็นมีคนอื่นก็เลยอยากจะเมาคนอื่นให้ตัวเองแบบ
จริง รู้สึกดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้นกับเรื่องของตัวเองแต่การเมาไปอ่ะมันไม่ได้ทำให้ปัญหาที่ตัวเองมีอยู่มันดีขึ้น มันไม่ได้แก้ มันแค่เหมือนการหลอกลวงความรู้สึกตัวเองสุดท้ายปัญหามันอยู่ที่เดิม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนประเภทชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่นบูลลี่ชีวิตใครเนี่ยลองปรับเปลี่ยนทัศนคติเป็น ทำไมเราถึงมารู้สึกแบบนี้ทำไมเราถึงอยากจะไปบูลลี่เขาแล้วเราเปลี่ยนชีวิตตัวเองตรงนี้ดูดีกว่าเอาเวลาเนี่ย ไปเปลี่ยนชีวิตตัวเองเพราะชีวิตคนเราอ่ะจะบอกสั้นก็ไม่ใช่จะบอกยาวก็ไม่ใช่ แต่การที่จะมีชีวิตที่มีประสิทธิภาพเนี่ย ไม่ง่าย แล้วเอาเวลาที่มีเนี่ยทำชีวิตให้มีประสิทธิภาพดีกว่า
ใช่บางทีอะเราบูลลี่คนอื่นอะเพื่อที่เราอยากที่จะรู้สึกดีแต่บางทีอันนั้นอะเป็นกรรมทางวาจาและกรรมทางวาจามันเป็นอะไรที่บางคนจะงงว่ากรรมวาจาคืออะไรแล้วยังไงไม่เห็นจะโดนอะไรคือแต่รู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำบางทีคุณไปกระทบจิตใจอีกคนนึงและถ้าอีกคนนึงเขารักมากๆแล้วเขาเป็นคนอ่อนแอแล้วเขาเป็นซึมเศร้าเขาฆ่าตัวตายคุณนั่นแหละจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำถึงเรื่องอย่างเงี้ย น้องเคยเจอคนที่บางทีเราไม่รู้จักเลยหรือเรารู้จักนะแต่ลับหลังก็ว่าเราทั้งจริงมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงเลยก็มีหรือสร้างเรื่องขึ้นมาว่าแบบเออเนี่ยสนิทมากคนนี้มันแบบแย่นะมันงูนนั้นเราเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมแล้วจัดการยังไง
อืม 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 เยอะ เยอะเยอะเลยแหละ
จริงๆน่าเจอเยอะกว่าด้วยเพราะอยู่ในแบบวงการบันเทิงอ่ะ
ก็วงการบันเทิงเนาะ ตรงนี้เลยเจอมาก็ยังไม่ชินนะเราหนีไม่พ้นคนประเภทนี้อยู่แล้วตอนที่เราเรียนจิตวิทยาปุ๊บเราก็จะมีความเข้าใจว่าจริตเขาสิ่งแวดล้อมของเขาเป็นแบบนี้เขาเลยเป็นแบบนี้เขาทำเพื่อความเอาตัวรอดเขาอะไรเงี้ยหรือเขาทำอะไรเพื่ออะไรผลประโยชน์ของเขา
อืม อืม อืม
ส่วนเราก็กลับมาดูตัวเองว่าเลี่ยงจะไม่เจอเขาได้ไหมถ้าเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องปรับทัศนคติความคิดของเรา
อืม
เราใช้วิธีที่เราปรับตัวเราแล้วก็เลี่ยงที่จะพูดคุยเจาะใจกับเขาไปเลย
อืมอืมอืม
เราก็เลี่ยงเท่าที่จะเลี่ยงได้ณสถานการณ์นั้นแต่ถ้ามันยังต้องเจอมันก็เจอแต่เราก็ เหมือนหูดับไปบางทีอ่ะ
อืม
เหมือนเขาพูดมาแล้วเราก็แกล้งหูดับไปเลย
อืม
เวลาใครพูดอะไรไม่ดีมาเราคิดในใจว่าทำลายมันฟรีเพราะถ้าเกิดเสียตังค์มันคงไม่พูดไปเรื่อยอย่างนี้หรอก
อืมสุดท้ายแล้วอ่ะเมื่อไหร่ที่เราเกิดเป็นมนุษย์เมื่อไหร่ที่เราเริ่มอยู่ในสังคม มันเจออยู่แล้ว
ตราบใดที่คนมันมีปากมันก็พูดถ้ามันพูดไม่ได้มันก็เป็นใบ้ แค่นั้นแหละ
เรามีมอตโต้ในปัจจุบันเพื่อที่จะให้เรามีชีวิตต่อในแต่ละวันยังไงบ้าง
เราอยากมีชีวิตอยู่ของเราคือ เราแค่อยากเห็น ความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ เราอยากอยู่เพื่อ เป็นแรงขับเคลื่อนให้กับคนที่อยากสู้ เหมือนอยู่เป็นกำลังใจให้เขาอยู่เป็น สิ่งหนึ่งที่แบบอาจจะเป็นชี้ทางบอกทางเขาคือทุกวันนี้อยากอยู่เพื่อเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ในสังคมในสิ่งที่เราทำอยู่เราไม่เริ่มจะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วเราเริ่มที่จะแบบอยากทำเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้มันกระจายมีในบางส่วนที่ทำได้ อย่างเช่นทำเรื่อง eco friendly ฉันก็จะเป็นพวกแบบรักโลกฉันก็พยายามเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้แล้วก็เรื่องซึมเศร้าเรื่องอย่างเงี้ยว่ามันเป็นจุดละเอียดอ่อน
อืม เล็กน้อยๆอะช่วยเหลือกันได้แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะมันคือสิ่งที่ถ้าเราส่งพลังงานอย่างเงี้ยต่อกันไปอ่ะมันก็จะแบบสว่างไสวแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่โอ้ขนลุกดูดิ <laughs> จริงเห็นไหมเดี๋ยวจะคอยติดตามน้องเชอและจะคอยเป็นกำลังใจและจะคอยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะ support น้อง จริงๆเพราะเรารู้สึกว่า สิ่งที่น้องทำสิ่งที่น้องคิดกระบวนการคิดเอยหรือแม้กระทั่งมูลนิธิต่างๆที่น้องทำมันเป็นอะไรที่ส่งต่อถึงแบบ สิ่งดีๆต่อไปกันได้ และนั่นจริงๆอันนั้นคืออีกโปรเจกต์หนึ่งที่พี่ถึงทำช่องรายการนี้ เพราะพี่รู้สึกว่ามันเป็นรายการที่ในเมื่อคนอ่ะยังเสพโซเชียลโซเชียลมีเดียก็สามารถส่งต่อสิ่งดีๆให้กันและกันได้ ใครที่มีความคิดที่อาจจะเคยเจอเหมือนพวกเรา หรือเจออย่างแขกรับเชิญเหมือนเจออย่างน้อง ก็จะได้แบบเฮ้ยอย่างน้อยได้รู้นะอ๋อวิธีการที่เอาออกจากตรงนี้ได้ยังไงหรือมันแบบนะมันเป็น moment ที่ดีๆอะ
อืม
ผมมันดีมากอะวันนี้เก๋อยากรู้ว่าดูดีเพราะน้องจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ดูดีเลยอ่ะ
อยากรู้ว่า แกอยากรู้ว่า แกอยากรู้ว่าแกอยากลาลาลาเล่าใหม่สิเพราะแกอยากรู้ว่าแกอยากรู้ว่าแกอยากรู้ว่ายังไงนะโอ้ ทำไมนะ ยังไงล่ะไหนเล่ามาหน่อยสิเพราะแกอยากรู้ว่าแกอยากรู้ว่า แกอยากรู้ว่า ลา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 ก็อยากจะรู้ก็อยากจะถามทำไมอ่ะก็อยากจะสอบก็อยากรู้ก็เลยต้องถามนะ